พระเยซูได้ทรงบังเกิดที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดียในรัชกาลของกษัตริย์เฮโรด ภายหลังมีพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกมายังกรุงเยรูซาเล็มถามว่า กุมารผู้ที่บังเกิดเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหน เราได้เห็นดาวของท่านปรากฏขึ้น เราจึงมาหวังจะนมัสการ ครั้นกษัตริย์เฮโรดได้ยินดังนั้นแล้วก็ทรงวุ่นวายพระทัย ทั้งชาวกรุงเยรูซาเล็มก็พลอยวุ่นวายใจไปด้วย แล้วท่าน ให้ประชุมบรรดามหาปุโรหิตกับพวกธรรมจารย์ของประชาชน ตรัสถามเขาว่าผู้เป็นพระคริสต์นั้นจะบังเกิดแห่งใด เขาทูลว่าที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดีย เพราะว่าผู้เผยวจนะได้เขียนไว้ดังนี้ว่า บ้านเบธเลเฮมในแคว้นยูเดียจะเป็นบ้านเล็กน้อยที่สุดในสายตาของบรรดาผู้ครองแผ่นดินยูเดียก็หามิได้ เพราะว่าพระเจ้านายคนหนึ่งจะออกมาจากท่านผู้ซึ่งจะครอบครองอิสราเอลชนชาติของเรา
สรรเสริญผู้ไทย ให้ชาวโลกา ได้ไปวางใจ จะได้ชีวิตนิรันดร์ พวกเมสบายอยู่กลางทุ่งนาเห็นดารา งดงาม ได้ยินเสียงเพลงบรรเลงสนั่น พากันงงงันตกใจ จงฟังเพลงให้ทูลสวรรค์ ราชาแห่งชีวิต ได้ทรงพระเกิดมาแล้ววันนี้ ให้ชาวโลกชื่นใจ เสียงแตรบรรเลงให้ทูลสวรรค์ ร่วมกันสรรเสริญผู้ไทย ให้ชาวโลกาได้ไปวางใจ จะได้ชีวิตนิรันดร์ และโยเซฟมาเรียผู้มันได้พากันมุ่งมั่นทางไกล เมืองเบธเลเฮมไม่พักไม่ได้ ไม่มีใครเมตตาปราณี จงฟังเพลงให้ทูลสวรรค์ ราชาแห่งชีวิต ได้ทรงพระเกิดมาแล้ววันนี้ ให้ชาวโลกชื่นใจ เสียงแตรบรรเลงให้ทูลสวรรค์ ร่วมกันสรรเสริญผู้ไทย ให้ชาวโลกาได้ไปวางใจ จะได้ชีวิตนิรันดร์ Feliz Navidad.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  I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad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 .
I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas.